ลองใช้ตู้ซื้อบัตรโดยสารนะครับ ตามขั้นตอน ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ครับก็เลือกสถานีปลายทางหยอดเหรียญ บัตรโดยสารเงินทอน ครับก็มีสามขั้นตอน สีตอนนี้เราอยู่เราคือสีเขียว นะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ สะพานใหม่นะครับตอนนี้อยู่สะพานใหม่ นี้เราจะไปไหน ครับเราจะมาย่านนี้ เราจะมาย่านสำโรงเลยตอนนี้อยู่ที่สะพานใหม่ แตะขึ้นมาดูนะครับ สะพานใหม่คือตรงนี้ นี่ครับอยู่ที่ตรงนี้ มาใช้นี่เลย ไปนี่เลย คือเขารวบรัดเลยว่าจะไปไหนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สะพานใหม่เราจะไปที่แพร่กษา เลือกสถานีแพร่กษาเลย นั่นคือ นะครับ สะพานใหม่แพร่กษาราคาสิบสองบาทหนึ่งใบ ครับสิบสองบาทหนึ่งใบเพราะนั้นเลือกแล้วก็คือขั้นตอนต่อไปก็ต้องเป็น หยอดเหรียญ ครับหรือสอดธนบัตรแล้วก็สอดธนบัตรเข้าไป นี่ครับหนึ่ง สอง บัตรบางทีมันธนบัตรบางทีจะไม่รับนะอ่านี่รับไปแล้ว เหลือยี่สิบสองบาท ใส่ใหม่นะ ปั๊บเหลืออีกสองบาท เหลืออีกสองบาทตัวนี้ก็ไปใส่ที่เหรียญนะครับ ก็จะได้ตั๋วออกมาเรียบร้อยนะ ตั๋วข้างล่าง ครับนานๆใช้ทีก็จะ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับ ก็นี่ครับการใช้ ตู้โดยสารนะครับ ก็ได้นะครับ แต่นี้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือทางเข้า ก็จะไปเคหะ เข้าทางนี้ เขาต้องแตะบัตร แตะบัตรเข้ามา ครับเดี๋ยวจะไปทางนี้ นี่ครับ ก็ขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไปตาม ขึ้นมาไม่ทันขบวนรถครับรถ อ๋อไม่ใช่ยังไม่มารถกำลังเข้ามาพอดี นี่ครับสถานีสะพานใหม่ตอนนี้ก็จะเดินทางจากสะพานใหม่กลับไปสมุทรปราการนะครับ นี้จากตอนที่มานะครับใช้ชั่วโมงยี่สิบห้านาทีถ้าเราได้ขึ้น รถไฟประมาณ ทุ่มยี่สิบเราก็น่าจะไปถึงนู่นที่ประมาณ สองทุ่มห้าสิบห้าโดยประมาณ ตอนนี้รถไฟกำลัง เทียบ เข้าเทียบชานชาลาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ผู้โดยสารลงก่อนนะครับ ยืนประจำตำแหน่งลูกศรเฉียง รอให้ผู้โดยสารลง มีผู้โดยสารลงมาคนหนึ่งครับลงเรียบร้อยแล้วเราก็ขึ้น ไปดูบรรยากาศ อันนี้เป็นรถรุ่นที่เป็นรุ่นแรกๆที่บอกสถานีเป็นไฟเขียวๆแดงๆ
สถานีต่อไป สายหยุด Next station สายหยุด
สายหยุด อันนี้มาถึงสถานีแพร่กษาแล้วครับ เดินทางจาก สะพานใหม่มาตอนนี้ก็มาถึงที่สถานีแพร่กษา อันนี้ก็คือวิวที่มองจากสถานีแพร่กษาลงไปนะครับ ก็จะเห็น ห้างโรบินสัน สว่างไสวไปด้วยไฟนะครับ แล้วก็มีคอนโดมิเนียมแล้วก็มี black market นะครับ night market ตลาดกลางคืน นะครับมี รถไฟเข้ามาอีกหนึ่งขบวน นี่ครับก็คือสถานี ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นสถานีที่มีห้างสรรพสินค้า อยู่สองฝั่งครับ บรรยากาศดีครับสถานีนี้
รอขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please.
นี่ บรรยากาศสถานีแพร่กษากลางคืน มีทางออกสี่ทางนะครับ ทางด้านนี้ก็จะไปทาง คอนโดมิเนียม ไปทาง โรงเรียนสปนะครับสมุทรปราการต้องออกทางนี้ ไปทางแพร่กษา ก็คือหยอด ถ้าเราอยู่มอง จากสถานีไปนะครับ มองไปด้านล่างก็จะเห็นคอนโดมิเนียมเห็นตลาด night market นี่ครับบรรยากาศ ในยามค่ำคืน